คนวันนี้นะคะเราจะมาแจ้งข่าวกันอีกครั้งนะคะว่า
ไม่เคยคิดเราได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
เราเราจะลงคลิปวันไหนบ้างนะคะ
ก็มีแค่นี้จริงๆนะ
ก่อนที่จะเปิด channel นะคะ
ยอด
ก็
ก็เร็วจัง
เราจะเปิด channel เป็น
มา
channel ที่เราจะ
โอเคให้เติมเองนะตรงนี้ก็
ร้อง cover เพลงนะคะ ไม่ใช่แบบ จะร้องแค่อย่างเดียวแต่ไม่ cover เท่าไหร่นะคะ เราจะร้องเพลงนะคะ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับซูชิก็จะลงแค่วัน
ตรงนี้จะเริ่มวางยังไง ก็อันดับแรกก็
วันเดียวนะคะ ก็
วางไปก่อน
เราจะลงคลิป
อันนี้ตรงนี้ผมจะทำน้ำ infinity สี่หาวันนี้ก็ลามา
ทุกวัน
ผมทำน้ำ infinity ไว้ก่อนนะวิธีการทำน้ำ
จันทร์หนึ่งคลิปนะคะ
infinity ก็คือเปิดน้ำเรื่อยๆนั่นเอง
วันจันทร์นี้จะเราจะลงคลิปร้องเพลงหนึ่งคลิปแล้วก็วัน
ตรงตรงนี้เดี๋ยวขวดน้ำมาทำ
พุธจะลงคลิปเกี่ยวกับ
ด้วยน้ำเยอะนะฮะ งั้นตรงนี้ก็
สกุชี่นะคะ หนึ่งคลิป แล้วก็ วันเสาร์จะลงเกี่ยวกับร้องเพลงสองคลิปนะคะ
วางไปนะวางไปฮะเอาวางไปวางไปถึงตรงนี้ใช่ไหมอ่าปึ๊บใช่ไหมฮะน้ำไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะวางขึ้นไปเก็บตรงนี้นะ
ก็ เราจะมาแจ้งแค่นี้นะคะ ก็จะลงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ
แล้วก็
เพราะเราอาจจะไม่มีเวลาถ่ายคลิปเยอะนะคะ
ปึ๊บนะ วาง แบบต่อไปแบบนี้เห็นปะ
วันนี้เราก็จะมาแจ้งก่อนนะคะ
อ่า
แล้วพรุ่งนี้
แล้วก็วางแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆฮะปึ๊บปึ๊บใช่ไหมฮะแล้วก็วางน้ำไป
เราก็จะไม่ได้ แบบว่า เราจะลงวันจันทร์วันพุธแล้วก็วัน
น้ำไป
เสาร์นะคะ เพื่อนๆก็คงเข้าใจเนาะสำหรับคนติดตามเรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เยอะๆนะคะ เราขอสัญญานะคะว่าเราจะทำคลิปให้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็ ถ้าเราร้องผิดตรงไหนก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แปด แปดไล่มาเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ยังไม่ต้องคิดอะไรฮะวางไปก่อนฮะมันจะ
นี่ชอบบีบตัวนี้มากสกุชี่
วางไปก่อนฮะ เพราะว่าตรงนี้ต้อง
ตอนแรกเราจะเอาเป็นรางวัลนะ
สร้างอะไร
ตอนนี้ยังไม่จัดเพราะว่า
ตอนสร้างอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้โชคดีเอาไว้ก่อนนะฮะ
มัน subscribe น้อยอ่ะมันแบบ เราจะจัดครบ สี่สิบ subscribe นะคะ หรือไม่ก็ยังไม่จัดนะ
วางไปฮะวาง
เราจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะจัดกี่ sub นะคะ เพราะว่า subscribe เรา ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ
ทีนี้ก็
นุ่ม slow มาก ตอนแรกจะอันนี้อันนี้จะเป็นรางวัลนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนไม่เอาเป็นรางวัลแล้วนะ เพราะว่าแบบมันน่ารักแล้วก็บีบ
น้ำมา
บีบสนุกมาก
เรียบร้อยน้ำมาแค่ตรงนี้
โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้จัดกิจกรรมกันนะคะ
คือสลามมันแหละเข้าใจไหม